ก่อนความเหงา มันยามคิดฮอด คิดไว้ในใจยามกินกับผัวอย่าเข้าไปก่อ ได้แค่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกลางดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาสิกันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเหตุสาน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องคดี
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวนะชุดนี้เป็นชุดสองคูณสองนะเบสสิบห้านิ้วนะฮะกลางสิบสองนิ้วอันนี้ก็เป็นชุดแบบอ่าครบชุดเลยพร้อมร้องคาราโอเกะนะฮะพร้อมเปิดเพลงได้เลยนะมีทั้งไมค์ลอยปลั๊กไฟ mix นะ cross power สองตัวแยกอิสระนะครับระบบเสียงสเตอริโอนะก็คือถ้าใช้ power สองตัวเมื่อไหร่นะครับขับกลางหนึ่งตัวขับเบสหนึ่งตัวเมื่อไหร่จะเป็นระบบสเตอริโอทันทีนะวันนี้ก็จุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวชุดนี้นะชุดนี้เบสสิบห้านิ้วนะฮะกลางสิบสองนิ้วไม้อัดแท้ทั้งชุดแบบนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ที่เราจัดบ่อยๆคือ สองหมื่นห้าพัน แต่วันนี้ลูกค้าอัพ power ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับการอัพ power ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับมีงบ สองพัน สามพัน สี่พัน คุยกันได้ครับเราก็จะมี power หลากหลายมากมายนะครับให้ให้อัพกันนะครับถ้าเสียงตัดไม้ดังก็ขอประทานอภัยนะเพราะว่าตู้เราทำเองกันที่หลังร้านเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เบสสิบห้านิ้วกระแทกข้างนะครับไม้อัดแท้ห้าร้อยวัตต์นะฮะสีระเบิดนี่ครับดูสีระเบิดนะครับ นี่ครับระเบิดเป็นเม็ดเม็ดแข็งๆแบบนี้นะครับสีระเบิด epoxy นะครับตะแกรงเรียบร้อยดอกอยู่ด้านในนะครับห้าร้อยวัตต์นี่ครับเป็นสูตรกระแทกข้างนะครับตู้เบสสามารถเลือกได้นะครับจะมีกระแทกข้างแล้วก็มีออเดอร์นะออเดอร์หกออเดอร์หกก็เลือกได้นะครับผมใครชอบนุ่มๆฟังในบ้านก็เน้นไปออเดอร์หกแต่ใครจะเน้นกลางแจ้งด้วยนะครับข้างนอกด้วยก็เป็นกระแทกข้างนะครับมันก็จะแรงกว่านะครับตู้กลางแหลมนะครับเป็นสิบสองนิ้วนะฮะสามร้อยวัตต์แหลมจรวดใหญ่นะฮะอันนี้จะเป็นดอกสตอมเลยนะครับผมประมาณนี้เลยไม้อัดแท้ทั้งชุดนะแล้วก็ mix เหมือนเดิมครับมาที่ mix Pro เจ็ดของเรานะฮะ Pro เจ็ดของเราเลยนะครับบลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์แท้นะครับห้าช่องใหม่เดี๋ยวจะลองไมค์ให้ดูด้านด้านอ่าท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวจะ test ไมค์ให้ดูครับแล้วก็มาปลั๊กไฟ Storm เอส ที แปด นะครับผมหนึ่งตัวนะครับคุมทั้งหมดเลยนะครับเราก็เอาปลั๊กไฟเนี่ยไปเสียบปลั๊กสามตาตัวเดียวนะครับแล้วก็ไมค์ลอย แปดศูนย์สาม แปดศูนย์ห้านะครับขึ้นถูกต้องกสทชนะครับแล้วก็ cross สองทางนะครับแล้วก็ power นะชุดนี้จะเป็น power อ่าประกอบหกร้อยวัตต์สองตัวนะครับ ก็จะแรงกว่า power ธรรมดานะครับในชุด สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้จะแรงกว่าอีกนิดนึงนะครับลูกค้าเพิ่มงบมา สองพัน บาทเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน หรือลูกค้าจะเพิ่ม อ่าเพิ่มเท่าไหร่เพิ่ม สามพัน บาทเอ่อเพิ่ม สี่พัน บาทเป็น power ขับเบสพันวัตต์ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่อันนี้ดูคร่าวๆก่อนว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู วิธีการต่อด้านหลังนะครับนี่ตู้เสียงกลางนะครับ งานสีระเบิดนะครับเป็นสีเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้นะฮะสีระเบิดของเรานะครับด้านหลังจะเป็น Speakon นะฮะจะให้ไปทั้งหมดสองสีนะฮะจะแยกกันนะ power ตัวบนขับกลางนะพี่ไปถึงเนี่ยครับอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ใน rack หมดแล้วนะครับพี่ไปถึงก็สามารถ ต่อแค่สายนะครับ power ตัวบนเป็นกลางนะครับ เอากลางซ้ายไปกลางขวานะครับ กลางซ้ายกลางขวา เบสซ้ายเบสขวาแค่นี้ได้ฟังแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นระบบ Speakon นะครับ เสียบ หมุน ถอน คลาย ล็อก นี่แค่นี้ครับ ระบบ Speakon นะครับ สาย วี ซี ที นะครับ เราให้ไปเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะครับ มาตรฐานแน่นอนครับเนี่ยครับ อ่า อย่างนี่ครับปลั๊กไฟเนี่ยครับ มาเสียบปลั๊กแค่อันเดียวนะครับ ทุกอย่างมันจะเสียบไว้อยู่ในปลั๊กไฟข้างหลังหมดแล้วนะครับ สายสัญญาณเราต่อให้เรียบร้อยหมดแล้ว ชุดนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท อ่าเดี๋ยวมาทดสอบเสียงใหม่ คลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับ
เช็ค
อันนี้เราเปิดเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้เดี๋ยวฟังเสียงนะ ฟังเสียงแบบไม่มีเอฟเฟกต์นะ เดี๋ยวเราจะบอกลูกค้าด้วยว่าเสียงเอฟเฟกต์กับเสียงเอ็กโคเป็นแบบไหนนะ อันนี้เสียงยังไม่มีเอฟเฟกต์หรือเอ็กโคทั้งนั้น อ่า เดี๋ยวลองมาฟังเอฟเฟกต์ของเราเบอร์เก้า
นะฮะ ข้อดีของแอมป์ที่มีเอฟเฟกต์ก็คือจะมี Echo ด้วยนะครับ
เช็ค นี่ฮะ สวัสดีครับ เสียงเอฟเฟกต์จะเหมือนจะเหมือนเสียงสะท้อนนะฮะ เหมือนเราร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำนะฮะ ร้องเพลงอยู่ในห้องนะ มันก็จะก้องก้องกังวานแบบนี้นะฮะ สวัสดีครับ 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 อันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์ เดี๋ยวพามาดูเสียงเอ็กโค
นะที่หลายๆคนบอกว่า mix มีเอฟเฟกต์นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
นะฮะ นี่ครับ ใครไปซื้อ mix มา แล้วเป็นเสียง เสียง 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 เสียงอย่างเงี้ย เอ็กโคนะฮะ อันนี้คือเรียกว่า Echo นะ ซึ่ง mix ตัวนี้มีทั้ง Echo และเอฟเฟกต์ บางคนไปซื้อ mix มาแล้วไม่ได้ถามว่ามีเอฟเฟกต์ คนขายก็จะขายอย่างเดียวบอกว่ามีเอฟเฟกต์ แต่จริงๆแล้วเป็นเสียงแบบนี้มาครับ แบบนี้คือ Echo นะ ซึ่งเป็นรุ่นเก่านะฮะ
ซึ่ง mix ตัวรุ่นใหม่ก็จะมีทั้งหมดนะครับ ทั้ง Echo และ Effect นะ เดี๋ยวให้ฟังอีกเบอร์หนึ่ง
เช็ค นี่ฮะ เสียงเหมือนกันไหมฮะ อันนี้จะเป็นเสียง อ่า delay บวก Echo นะเบอร์สิบเอ็ด เพราะเลยทีเดียว
ใครร้องเพลงนะครับ แนะนำเบอร์เก้ากับเบอร์สิบเอ็ดนะฮะ
เบอร์เก้า เสียงกังวานชัดเจนนะ เวลาเราร้องเพลงมันก็จะกลบเสียง ที่ไม่เพราะของเรานะฮะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดนี้นะฮะ
งบ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทไม้อัดแท้ทุกชุดนะครับ สินค้าราคาไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็โทรเข้ามาว่าอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ค่าสอบถามค่าขนส่งนะครับ มีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบปลายทางนะครับ แบบปลายทางมีการมัดจำสินค้าก่อนนะครับต้องโทรมาก่อนว่าอยู่ภาคไหนจังหวัดอะไร ผมก็จะคำนวณค่าส่งให้นะถ้าแบบปลายทางก็มัดจำค่าส่งผมได้เลย แต่ถ้าแบบโอนก็ คือสมมุติว่าโอนกับปลายทางอะค่าขนส่งมันจะไม่เท่ากัน แบบโอนทั้งหมดบางคนบอกโอนหมดเลยดีกว่าได้ถูกกว่าก็ประมาณนั้นครับใครโอนหมดถูกกว่านะครับ ใครเก็บปลายทางก็จะแพงกว่า แต่แพงกว่ากันก็ต้องโทรมามากน้อยเพียงใดนะครับ ก็สามารถเลือกตู้ได้ ออเดอร์หกก็ได้นะครับ นี่ออเดอร์หกแล้วก็นี่กระแทกข้างของเราที่เราเตรียมไว้นะอันนี้ไม้อัดนะครับ ยังจะมีไม้ชุด particle นี่ครับ ชุดไม้ particle ก็จะถูกกว่านี่ครับ ตู้กระแทกข้างไม้ particle ก็รอประกอบนะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับ ก็ ก็ยังพอมีนะครับ ทันสงกรานต์ให้ลูกค้าหลายๆเจ้านะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์ อยากได้ชุดเล็กชุดใหญ่ก็ add เข้าไปสอบถามหรือว่าเข้าไปดูนะครับ YouTube นะครับ ทางร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมว่า มีแบบไหนบ้างหมื่นกว่าบาท สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ยันสามแสน สี่แสนเราจัดได้ครบทุกอย่างมากมายนะครับในร้านเรานะครับก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้กันกับชุด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับหรือว่าใครมีงบน้อยกว่านี้ไม่เอาไม้ไม่เอาอะไรก็ต้องโทรมาสอบถามกันนะครับ
สวยสวยจะโดจะดีหนีสมังสายทำลายรักเราปีปนคนนอกคนบ่รู้ต้นกันเลยหักลงไปคบคนไม่เฉยไม่เคยผิดใจกันสักทีแฟนพี่อยู่นาในบ้านเมืองสาวกีฬาผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเป็นเป็นน้ำมียังจังกล้าหนีทางคนน้อยก็ให้คอยผู้เห็นน้องเห็นมีพี่ก็ยังรับได้สักแค่สิตัดย้อนพี่มาสักการสิตัดย้อนให้ไกลดีผู้ดีไปน้ำผู้ใดห้องให้จนสั้นทั้งวัน ทั้งคืน ยืนแข็งทื่อเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังมือลากขาลอยปวดได้หนูตุกตำตำต่อยมันเย็นจอยอ่อนเองโชคชะตา
วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ซื่อ เคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือตกลงจะไม่จับมือบัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพอลูกพ่อเจ้าอย่าอิน
ครับวันนี้ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับเราก็เรียบร้อยนะครับลูกค้ามารับถึงหน้าร้านนะครับลูกค้าสั่งให้เราจัดนะฮะปกติเราจัดอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ชุดนี้แต่ชุดนี้อัพ power ให้ลูกค้านะครับมีไฟวิ่งสวยๆนะเป็น power microtech นะก็ตามงบลูกค้านะครับบางทีลูกค้าอาจจะได้ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้า สองหมื่นเก้าพัน ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับที่อัพ power อีกรุ่นหนึ่งอ่ามีงบ สองหมื่นเจ็ดพัน ผมก็อัพให้แบบนี้เลยนะครับสองคูณสองนะครับเบสสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมก็ mix นะครับปลั๊กไฟนะครับไมรอย cross สองทางนะครับแล้วก็ power สองตัวแยกอิสระซ้ายขวานะเบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวานะครับอันนี้ไม้อัดแท้นะครับสูตรเบสกระแทกข้างนะครับดอกเบสสิบห้านิ้วห้าร้อยวัตต์นะครับแล้วก็กลางแหลมสิบสองนิ้วแหลมจรวดใหญ่นะครับชุดนี้ไม้อัดนะฮะนี่นี่ไม้อัดเลยลูกค้านี่โอเคไหมครับมาจากที่ไหนครับ
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครนะครับก็ใกล้ๆนี่เองครับนี่พี่
จะไปกาฬสินธุ์นะครับผม
ไปกาฬสินธุ์เลยนะครับก็เป็น เอฟ ซี เรานะพี่นะดูกันมานานนะครับแล้วก็ได้ โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ตั้งงบวางงบกันมานะผมทำรับจบให้ได้ทุกชุดเลยนี่ครับเฮียอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้พามานี่เฮียก็เป็น เอฟ ซี เราเหมือนกันนะฮะก็มาถึงหน้าร้านเลยวันนี้ก็ก่อนสงกรานต์แล้วกันชุดนี้ก็
นี่ไม่คนนี่ไม่คนนี่นี่นี่
ครับ เยอะเลยครับชุดเพียบเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับนี่
นี่ขับรถนะนี่
นี่นี่ครับพี่คนนี้พามานะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับก็โอเคนะครับพี่ในงบนี้ถือว่าได้ของไปคุ้มค่านะครับผมก็ วันนี้ก็จัดเยอะหลายหลายหลายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดนี้ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสิบห้านิ้วไม้อัดแท้นะครับแล้วก็ได้ชุดเครื่องปรุงนะพร้อมร้องคาราโอเกะนะพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดนี้ก็ ส่งงานนะครับลูกค้า <laughs> ครับผมเดี๋ยวชุดใหญ่มามัดจำอีกชุดหนึ่งแล้วแสนกว่าบาทก่อนก่อนหน้าเฮียเมื่อกี้ที่เขาขับลงไปอ่ะ ก็เดี๋ยว ชุดที่สองหมื่นเจ็ดครับประมาณนี้เลยนะครับเบสสิบห้านิ้วก็ โอเคเดี๋ยวไงติดตามฝากกดติดตามนะครับเพจ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ด้วยเดี๋ยวเราลง ไว้ให้นะครับอันนี้ท้ายคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับเบอร์โทรตามด้านล่างเลยแล้วก็ ทักเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์ทาง YouTube และ Facebook นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
น้องไม่จำคำว่า อย่าไปหลงเลินกับเงินทอง พี่คนรักจริงกับชิง